มาค่ะทุกคนแกงส้มปลากระบอกใส่อ้อดิบนี่เธอดูปลากระบอกตัวใหญ่ๆอืม
อื มน้ำแกงส้มข้นๆนะฮะ
ดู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 
เป็นแกงส้มใต้ด้วยทุกคนนะ
อ่านี่คนละตัวไปเลยนะเธอตัวใหญ่ๆแบบนี้
อืม ปลากระบอกตัวใหญ่แบบนี้ฮะอ่าอันนี้เขาจะใส่เป็นอ้อดิบมานะ
อืม ใช
พี่เขาบอกว่ามัน่จะคล้ายๆไหลบัวของภาคกลางนะ แต่จะเป็นของภาคใต้นะทุกคน มันจะไม่ค่อยกรอบเท่าเนาะ
ใช่
อ่า มันจะเป็นชิ้นใหญ่ๆมาแบบนี้นะฮะ อื้อหือดูสีสัน
นี่ราดน้ำลงไปฉ่ำ
ไปกินกับเนื้อปลาขาวๆแบบนี้นะเธอเอ้ย น้ำแกงส้มเนาะ
ๆใช่นี่
นี่ฮะ ออดงออดิบ นี่ เป็นข้าวสังหยดด้วยไปฮะ อื้อหือ เป็นไง
อืมเธอ
จี๊ดจ๊าด
เนื้อปลาคือสดหวานมากแล้วอ้อดิบแบบ
สะใจ นี่
texture มันแบบกรอบนอกนุ่มในอ่ะ
เนาะ texture ของอ้อดิบนะฮะ
อืม
นี่ มันจะเป็นคล้ายๆไหลบัวจริงๆนะ อ่า
ใช่แต่มันจะนุ่มกว่าเนาะไม่กรอบเท่า
เออ ข้างในมันจะนุ่มไง แต่ข้างนอกมันจะกรอบๆให้ได้เคี้ยวอะไรแบบเนี้ย
น้ำแกงส้มแบบเผ็ดร้อนนะกินกับเนื้อปลากระบอกสดๆหวานๆนะเธอโคตรดี
อืม นี่ฮะ ไปฮะ
อือหือ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเอมอันดานะครับ จะเป็นร้านอาหารใต้นะฮะ อยู่ที่ถนนพญาสัจจาเนาะ
แต่จะบอกว่าราคาเขาน่ารักนะทุกคนคืออย่างละหลักสิบร้อยกว่าบาทสองร้อยแล้วเป็นกับข้าวด้วยนะ
นี่ที่เราสั่งมานะฮะ ก็จะเป็นอาหารใต้หมดเลยนะ เราสั่งมาลองนะ ประมาณ ห้าหก อย่างเนาะเอามาลองดูอันนี้อะไรนะ
ใช่ อันนี้เป็นเบือทอดเขาจะเอาใบเล็บคุดมาทอดกับกุ้งฝอยแล้วก็ใส่เป็นพวกแบบเครื่องแกงของภาคใต้เขาอะ
จะบอกว่าใบเล็บคุดนี่หาแถวนี้ไม่เจอนะ
ใช่ต้องสั่งมาจากใต้เลยนี่ลองกินให้ดู
ใช่ หืม
อือหือ
กรอบมาก
เธอ
ดู texture ฮะ
คือกลิ่นเขามันจะมีความหอมที่แบบเป็นเอกลักษณ์อะ
เออ กับกุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ กับใบเล็บคุดทอดแล้วจะหอมเครื่องกงเครื่องแกงอะเนาะ
อืม ใช่คือกินตัดเผ็ดเมื่อกี้ได้เลยอะ
กรอบมาก ข้าวสังหยดนี่คือต้องเป็นข้าวของภาคใต้นะ texture จะเป็นแบบนี้นะ
ใช่
อ่า นี่ฮะ อันนี้จะเป็นอีกอย่างหนึ่งฮะ สั่งมาเป็นปลากุเลาแดดเดียวทอดนะครับ เขาจะเหมือนมีเครื่องยำเครื่องอะไรให้ด้วยเนาะ
ใช่
อ่า มีมะนงมะนาว
นี่แล้วเขาก็จะแบบบั้งๆมาให้แล้วด้วยเนาะ
อ่า ไปฮะ ลองบีบมะนาวดูสิ อืม คล้ายๆปลาเค็มไหม ไม่รู้ เดี๋ยวลองชิมดูเนาะ
ต้องลองชิม
เออ ลองคลุกเครื่องยำไปเลย เธอลองคลุกเครื่องยำไปเลย อ่า ก็จะมีเป็นต้นหอม มีมะนาว มีพริก อะไรแบบนี้เนาะ
ให้ดู texture เนื้อปลาเขานี่
อ่า อุ้ย มันจะออกมันๆว่ะเธอเนาะ
โอ้ย ใช่ขาวจั๊วมากเธอ
อ๋อ จะเป็นปลาแดดเดียวนะฮะ ปลากุเลาฮะ ไป
นี
กินกับข้าวสังหยดเนี่ย
่
อืม ลองดู อ่า ไปฮะ เป็นไง นัวๆไหม
อืม
เหมือนปลาเค็มไหม
เหมือนแต่รสชาติไม่เค็มเท่าเธอมันมีความเปรี้ยวความหอมของเครื่องอันเนี้ยที่เขาใส่มาให้อ่ะ
อ๋อ นี่ พี่ว่าต้องกินคู่กันว่ะ กินคู่กับเครื่องยำอ่ะ
ใช่
เธอลองไหมเออ
ใช่
นี่ ใส่ไปแบบนี้ ทั้งพริกทั้งหอมแดงนี่ อ่า ไปฮะ กินกับเนื้อปลากุเลาแดดเดียวนะฮะ อืมพี่ว่าอร่อยกว่าเมื่อกี้ไหม
ใช่
รสชาติเป็นไง
คือมันหอมแล้วก็เผ็ดขึ้นมาเลยแต่เขาชอบเนื้อปลาเธอมันมีความแบบเค็มๆเปรี้ยวๆดีขอกินเครื่องตามเข้าไปเลย
เออ <laughs> จุกยังเนี่ยกินไปหลายอย่างนะอันนี้ผมสั่งมาจะเป็นข้าวยำปักใต้น้ำบูดูผมไม่เคยกินเหมือนกันนะพี่เขาบอกว่าถ้ากินอาหารใต้แล้วต้องลองจริงๆนี่เขาจะมีน้ำบูดูมาให้ราดไปเลยไหมเธอพี่ไม่รู้อ่ะ
ราดไปเลยเธอมันต้องคลุกๆที่เขาเคยเห็นอะ
เอาลองดู อ่านี่เป็นไงราดแบบลีลาสวยงามด้วย
<laughs>
<laughs> และจานคือใหญ่มากนะ จะลองก็แบบคงอิ่มอ่ะ
<laughs>
เขาก็จะมีเป็นส้มโอแล้วก็เป็นสมุนไพรเนาะตะไคร้ถั่วงอกผักอะไรต่างๆเนี่ยผมขยำไปเลยนะบี้ไปเลยแล้วกัน
ใช่ต้องคลุกๆเลยเธอ
นี่แล้วก็อันตรงนี้น่าจะเป็นมะพร้าวคั่วกับกุ้งฝอยไหมกุ้งป่นๆอ่ะเนาะกุ้งแห้งป่นๆอ่ะคืออันนี้ผมไม่รู้วิธีกินจริงๆนะทุกคน
ใช่
<laughs> ถ้ากินผิดก็ขออภัยด้วยนะมามาให้ลองให้ดูเลยแล้วกันอ่ามันจะน้ำบูดูมันจะเคลือบไปกับข้าวแบบนี้เลยนะ กับเครื่องกับอะไรที่เขาใส่มา เค็มๆหอมๆแล้วก็มีกลิ่นสมุนไพรอะไรพวกนี้ อืม
โอ้โหสมุนไพรคือแน่นมาก
อร่อยไหม ใช่ เป็นไง
เธอมันมีความหวานหวานหอมหอมๆอ่ะเหมือนกินขนมจีนอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะแต่เป็นข้าวอ่ะ
เออประมาณนั้นเลยใช่ใช่ใช่
เนาะอันนี้จะเป็นต้มกะทิใบเหลียงยอดมะพร้าวอ่อนกุ้งสดนะทุกคนนี่ขอขอลองขอลองก่อน
อ่า ขอน้ำก่อนเนาะ
อืมหอมกะทิมากเธอมันจะออกแบบมันๆเค็มๆหวานๆนิดนึง
เป็นไง อ่านี่แล้วใส่กุ้งสดใส่ยอดมะพร้าวมาแบบนี้นะฮะ
ใช่ใบเหลียง
อ่ากุ้งเกิ้งคือจัดเต็มแบบนี้นะฮะอ่า
เอาจริงยังไม่เคยกินอันนี้นะปกติเคยกินแต่ใบเหลียงผัดไข่
เอออันนี้เพิ่งเคยกินเหมือนกัน
ใช่
ก็มาแล้วก็ลองให้รู้อ่ะเอออืมกุ้งตัวใหญ่ฮะป้า อืมเป็นไง
อืม เธอ คือมันจะมันๆใบเหลียงแล้วก็มีความกรุบๆของยอดมะพร้าวอ่ะแล้วเนื้อกุ้งเขาหวานมากแล้วมีความแบบเค็มๆของกะทินิดนึงอ่ะเธอ
เออตัดตัดผสมกันลงตัวเนาะเออคนคิดเมนูเขาก็ฉลาดว่ะเนาะอาหาร
ใช่ คือถ้าใครที่ไม่กินเผ็ดอ่ะสั่งเมนูนี้เลย
เออนี่ฮะเป็นกะทิข้นๆแบบนี้นะฮะอ่ามาลองมาลอง
ขอกุ้งกับใบเหลียงเน้นๆเลยละกัน
อืมนี่กุ้งตัวใหญ่ๆนะพี่น้อง อืม
อือหือ
เผ็ดไม่เผ็ดน้ำมูกผมไหลแล้วนะ
อืมไงอันนี้แบบเผ็ด
<laughs> เออ ไปฮะ อืม
อันนี้จะเป็นสตอผัดกะปิกุ้งสดนะทุกคนอ่า
อ่านี่
กินกับข้าวร้อนๆแบบนี้นะเธอทีเด็ดเลย
อืมกุ้งตัวใหญ่ๆนะไป อือหือเป็นไงสตอมันจะโบ๊ะบะโบ๊ะบะในปากเลย
อือหือเธอ ใช่แล้วกลิ่นกะปิคือเข้มข้นมาก
อ่าเขาจะไม่ได้เหม็นเหม็นแหลมฉุนนะกะปิอ่ะ
ใช่
มันจะหอมหอมนัวนัวไปกับกะปิเอ้ยไปกับสตออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ขอสตอเน้นๆเลยเธอเม็ดสตอที่นี่เขาแบบกรอบๆอ่ะพอกินเข้าไปแล้วมันจะมันๆอ่ะเธอ
อืมมันจะกรอบนะเม็ดไม่ใหญ่แต่กรอบนะ
ใช่ ค่ะ
อืมได้ยินเสียงไหม
อืม
กรอบเป็นหมูกรอบเลย <laughs> เนาะอันนี้จะเป็นน้ำชุบยำนะอีกอย่างหนึ่งที่ผมสั่งมาเขาเรียกว่าน้ำพริกโจรนะภาคกลางอ่ะเขาจะใส่มาเป็นกุ้งสับมาแบบนี้นะครับอยู่ในน้ำพริกเนาะแล้วก็จะมีเป็นผักมีอะไรเป็นเซตๆแบบนี้เลยทุกคนและ <laughs> เธอกินของหวานแล้วของคาวยังไม่เสร็จเลย
นี่เขาบอกอันนี้เป็นของแรเธอของของหากินยากเขาเป็นร้านแรกในชลบุรีเลยนะเป็นลูกชกลอยแก้วเธอ
เออนี่ฮะจะเป็นของภาคใต้ใช่ไหม
ใช่คือต้องสั่งมาจากภาคใต้เลย
แล้วเธอจะรีบกินทำไมนะ
เอากลัวมันหมดไง
<laughs>
อืมเออเธอมาอร่อยคือมันจะ
เป็นไงเธอ
texture เหมือนลูกชิดก็ไม่ใช่อ่ะ
อ่า
อืม
มันจะหนุบๆใช่ไหม
ใช่มันจะหนุบๆให้ได้เคี้ยวอ่ะ
กินกับกะทิหอมๆเนาะแล้วเขาใส่มากับน้ำผงน้ำแข็งอะไรแบบนี้นะ
ใช่ กินร้อนๆนะกินแล้วสดชื่นมาก
ใช่ แล้วก็รีบกินเกินพี่เขาจะหมดเหรอ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาไปอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
กลัวหมดเนี่ยกลัวหมด
<laughs> เป็นโรตีกรอบมะพร้าวอ่อนนี่เขาใส่มาเป็นมะพร้าวอ่อนเนื้อมะพร้าวเลยนะ
นี่ขออนุญาตใช้มือเลย
นี่ นี่เป็นโรตีมาชิ้นใหญ่ๆหืม
อืมเออ
กรอบมากเขาจะพองๆว่ะเธอ
โรตีเขาหอมอ่ะ ใช่แล้วเขาหั่นมาเป็นแบบชิ้นพอดีคำ
อ๋อ
อือหือ
อืมเขาเหมือนจะราดนมราดอะไรมาด้วยไหมแล้วก็เป็นมะพร้าวอ่อน
ใช่แล้วก็มีมะพร้าวอ่อนมาเป็นชิ้นๆเลย
อ่านี่ลองกินดิลองกินคู่กันสิ
มา
อ่าไปเลยฮะคำใหญ่ๆนะพี่น้อง
จัดไป
<laughs> อือหือ เป็นไงหอมไหมหอมไหม
อืม หอมมากมะพร้าวหอมมาก
เอาจริงแต่ละอย่างคือเผ็ดมากนะทุกคนแต่ถ้าใครไม่กินเผ็ดบอกเขาได้เนาะเธอเนาะใช่ไหมอันนี้เธอเช็คบิลตัวมาเท่าไหร่
ใช่เขาก็จะปรับให้เลย <laughs> นี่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 อันนี้คือทั้งหมดแล้วนะรวมค่าอาหารของหวานขนมเครื่องดื่มอะไรที่เราสั่งอ่ะอย่างที่เราบอกเนี่ยเห็นป่ะอย่างละร้อยกว่าบาทสองร้อย
เออที่เป็นกับข้าวแล้วนะทุกคนเนี่ยราคาหลักสิบก็มีนะประมาณนี้แหละแล้วแต่เราจะสั่งอะเนาะเธอเนาะ
ใช่ถ้าใครอยากตามมานะร้านเขาชื่อร้านเอมอันดาจะอยู่ตรงข้ามวัดเมืองใหม่เลยเส้นพญาสัจจาเนาะเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงสองทุ่มเลยจะบอกว่าใครที่ชอบกินอาหารใต้แบบรสชาติคนใต้แท้ๆนะแนะนำเลยร้านเนี้ย
เออ
ดูดู
ลามแล้วลามแล้วน้องบ้าว <laughs> น้องบ้าวลามแล้วไม่ไหวแล้ว
ร้อยจันหู
<laughs>